Premiumbeat.com.
สวัสดีครับ สวัสดี FC หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะครับผมนะวันนี้เรามาปล่อยนางฟ้าอีกแล้วนะครับผมนะตัวนี้เป็น Honda Brio Amaze นะครับผมนะเครื่องยนต์ 1,200 cc ตัว V เกียร์ออโต้ปี 2018 ไมล์แค่ 50,000 โล ฟังชัดๆนะครับ คันนี้วิ่งแค่ 50,000 โลนะไมล์แท้มี book service นะครับผมนะรถสวยมากๆ คันนี้ได้สีขาวด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกนะครับผมนะฮะของคุณลูกค้านะฮะที่มารับรถกับไอ้หน้าขาววันนี้ที่โชว์รูมรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ทำไมเขาต้องมาเลือกซื้อรถกับไอ้หน้าขาวทำไมเขาต้องมาซื้อรถที่โชว์รูมรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ด้วยเหตุผลประการใดนะฮะเดี๋ยวเราไปถามคุณลูกค้าครับเชิญครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
พี่อะไรเอ่ย
คุณสมครับ
พี่บุญสมนะพี่บุญสมมาจากที่ไหนครับพี่
ครับผม มาจากทิพวรรณสำโรงครับ
สำโรงทิพวรรณนะครับผมนะ
ครับ ครับ
ถามพี่บุญสมนิดนึงก่อนที่ตัดสินใจมาหาหน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์พี่เคยไปไล่ดูรถโชว์รูมอื่นมาหลายที่ไหมครับพี่
ไปดูมาหลายที่ครับ
หลายที่เนาะดูมาหลายที่เนาะแล้วเป็นไงพี่ความรู้สึกที่ก่อนที่พี่จะตัดสินใจมาซื้อรถกับไอ้หน้าขาวนี้มันมีความรู้สึกอะไรทำไมไม่ซื้อรถที่เขาครับผม
ครับผม ครับ ก็คิดเหมือนกันที่นี่เหมือนจะง่ายอ่ะ
อ๋อการออกง่ายดูรีวิวครับดูในเพจ
ผ่อนง่ายใช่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 
นะครับแล้วก็โทรหาเขาเหมือนยุ่งยาก
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เขาจะให้จองอย่างเดียวเลย
ใช่ครับผม
นะครับเอกสารเหมือนฟังดูต้องหาคนค้ำคนกู้ร่วมถูกไหมพี่
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่ก็ไม่มั่นใจเครดิตพี่ด้วย
ใช่ครับผม
มาที่รถบ้านคาร์ทูแฮนด์พี่เลือกรถไม่ถูกเลยเพราะรถเยอะมาก
ครับ ใช่ครับผมสวย
รถสวยนะพี่เนาะ คันนี้ถูกใจ
ถูกใจ
ใช่เลย
ใช่ครับ
แล้วพี่ตัดสินใจยื่นเอกสารวันนั้น
ครับ
นานไหมพี่อนุมัติ
3 นาที
ฮะ
ครับผม
3 นาทีโอ้โห3 นาทีอนุมัตินะครับผมนะฮะสุดยอดไหมพี่
ครับผม
ประทับใจนะ
ครับ
วันนี้ให้ผมเก็บรายละเอียดขัดเคลือบสีสปาห้องเครื่องสปาภายในค่อยมารับวันนี้เลิกดี
ครับ ครับผม
นะครับผมนะอ่ะความประทับใจพี่นะฮะหลังการบริการผมบริการดีไหม
ครับ ครับ
แล้วก็โชว์รูมมาตรฐานไหมเชิญครับ
ครับบริการดีนะครับรวดเร็วทันใจ3 นาทีอนุมัติ
โอ้โหสุดยอดครับผมนะพี่บุญสมครับก็วันนี้นะครับผมนะพี่บุญสมมารับรถกับไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์พี่สบายใจได้เลยนะเพราะว่ารถทุกคันของผม1ไมล์แท้2ผมการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ
ครับผม ครับ ครับผม
และที่สำคัญนะครับผมนะฮะผม มีการตรวจสอบของบริษัท Gru Inspection เรื่องของ body เลขไมล์
อือฮึ
366 จุดเอาเป็นลูกค้าสบายใจแน่นอนผมมีใบ cer ให้เลยนะฮะรถทุกคันต้องผ่านการตรวจสอบนะฮะจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ครับ
ลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นสบายใจแน่นอนนะอ่ะวันนี้เลิกดีพี่มารับนางฟ้านะครับผมนะก็ขอให้พี่เฮงเฮงรวยๆ
ครับผม
ทำธุรกิจนะครับผมนะค้าขายร่ำรวยนะ
ครับ
หวังว่าคันที่2 3 4ไอ้หน้าขาวคงได้รับใช้พี่ต่อๆไปโชคดีมีชัยครับพี่บุญสมครับสวัสดีครับ
ครับผม
Premium.